สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้มีปลั๊กพ่วงมาอีกอันแล้วครับ เขาบอกว่า มันใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าไฟไม่เข้าหรือใช้ไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ ลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะ เสียบปลั๊กแล้ว อ้าว มันก็ใช้ได้นี่ นะ อ้าว ทำไมล่ะ นี่ดูตรงไฟนะ สายนี่ มันก็ไม่เป็นไรเนี่ย งอพับยังไงก็ได้ไม่เป็นไรนี่ นี่ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ นี่ มันก็ อ๋อ สายตรงนี้ นี่ นี่เจอละ นี่ นะดับ ติด ดับ แสดงว่าสายขาดตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้แหละ ตรงคอตรงไหนนี่แหละ ถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กละ นี่ มาดูกันครับว่ามันเป็นอะไรนะ มาดูกันว่ามันเป็นอะไร น็อต ก็ขาดตรงนี้แหละ ไม่มีอะไรกันเนี่ยเพื่อนนะ ขาดตรงนี้แหละ น่าจะ นี่ ถอดออกมา ตอนนี้ทีนี้มาดูกันครับว่าสายไหนมันขาดนะ สายไหนมันขาด สายอะไรสีน้ำเงินหรือสี นี่น้ำเงินครับขาด เอานี่ก็ขาดเหมือนกัน แสดงว่าสีนี่ขาด สีน้ำเงิน มันขาดในครับ มันขาดเหมือนกันทั้งสองสายเลยเนี่ย นี่สองสายเลย ดึงออกมาก็ขาดเลยนะ คราวนี้เรามาปอกสายด้วยว่า มันขาดตรงไหนนะ เดี๋ยววัดดูก่อน อันนี้สายอยู่นี่ นี่ ขาดตรงนี้ เนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละ ใช่ไหม ขาดเลย ใช่ ตรงนี้เนี่ยจริงๆด้วยนี่ ตรงที่หักตรงนี้แหละ ก็ตรงขนาดประมาณขนาดนี้แหละ ปาดก็ต้องปาด อย่าให้ทะลุถึงสายไฟนะ กดหักให้มันหักเอาเนี่ย ยังพอได้อยู่ ยังเหนียวอยู่นะ ก็ขาดทั้งสองเส้นเลยนะเนี่ย อ๋อ ขาดทั้งสองเส้นเลย โอ้โห สายก็ จิ้มไปน้ำยาเลย ประมาณนี้ รูปไล้ซะหน่อย ให้มันลื่นๆ ออกไป ก็เอานี้มาใส่นี่เลย ใส่ตรงสีเดิมมานี่แหละไม่ต้องไปเปลี่ยนสี บัดกีให้ดีนะให้แน่นนะ นี่ ตะกั่วมันน้อยก็เพิ่มเติมเข้าไป นั่นแหละ เรียบร้อย เก็บออกมา เดี๋ยวลงไปตรงนี้ ล็อกก่อนล็อกก่อน ล็อกก่อน อ้าว ทำไมมันหลุดอย่างเงี้ยเฮ้ย ดูให้ดีติดแน่นแน่นอนถาวร ก็ใช้ได้ กรอบ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็จะมาทดสอบกันอีกที เอาเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กปั๊บนี่ไฟแดงโล่เลยนี่ ไฟกระพริบแล้วนะ ขยับ ไม่เป็นไรแล้วนี่ใช้ได้แล้วโอเคนี่ ไม่มีปัญหาแล้วนี่ใช้ได้ละ ต่อเรียบร้อย ปลั๊กพ่วง ใช้งานไม่ได้ของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ สาเหตุการเสียของมันคือว่า สายขาดครับสายที่ เนี่ยตรงที่ต่อกับตัวปลั๊กอ่ะ ตรงที่ ตัวล็อกที่ตัวโค้งพอดีอ่ะมันขาดนะขาดเนี่ยยาวประมาณขนาดนี้แหละ ขาดทั้ง สองเส้นเลย พอเราขยับ ไอ้ตรงเนี้ยตรงสายตรงนี้ตรงเนี่ยตรงเข้าเนี่ยมันจะติดติดดับดับเนี่ย ก็คือว่าสายตรงนี้ขาดนะวิธีการเช็คก็แบบนี้แหละ ตอนแรกถ้าว่าใช้ไม่ได้จริงก็ขยับตรงปลั๊กตัวผู้ถ้าคอปลั๊กตัวผู้ไม่เป็นไรก็ตรงคอปลั๊กตัวเมีย ถ้าคอปลั๊กตัวเมียไม่เป็นไรก็ต้องหาจุดอื่นอีกถ้าไฟไม่เข้านะถ้าไฟเข้าไม่ดับไม่กระพริบอะไรก็ให้หาอุปกรณ์มาเสียบดูถ้าใช้ได้ก็ ไม่มีปัญหาแล้วก็ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องแก้ไขหาจุดที่มันขาดนะ ไอ้ หลอดไฟนี่ถ้า สายไฟมันขาดแล้วมันไม่ติดนะ มันไม่ติดนะมันเป็นหลอด LED เนี่ยไม่ติดไม่สามารถติดได้ไม่เหมือนกับ ไอ้ตัวเช็คแรมนี่มันแค่ไปกระแสไปสื่อข้ามนิดเดียวมันก็ติดละ มันก็ติดละมันมีสื่อหน่อยเดียวมันก็ติดนะเช็คแล้วเช็ค พอมีสื่อข้ามไปหน่อยมันก็ไฟขึ้นละ ก็ใช้กระแสแค่นิดเดียวเองก็เช็คไฟนะเช็คแรมนะแต่ถ้าว่าเป็น LED อย่างเงี้ย ไม่ติดถ้าขาดแล้วไม่ติดเลย ก็เช็คแล้วว่าขาดตรงไหนนะก็ ไล่เช็คเอา นี่ก็เป็นแนวทางนะเพื่อนๆนะแนวทางการซ่อม นี่ก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยละ เนี่ยมันก็ไม่ยากนะ ข้างในในกล้องนี่เห็นเป็นไฟกระพริบแต่ข้างนอกไม่กระพริบนะปกติสีแดง เพราะว่าความไวของกล้องกับความไวของตาเราสู้ของกล้องไม่ได้นะกล้องก็ไวกว่าจับได้กระพริบได้ จะกระพริบได้ ก็เป็นแนวทางนะการซ่อมให้เพื่อนอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ